พระเจ้าตากสินมหาราช หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ทรงพระนามเดิมว่าสิน หรือสินสินชัย ถือกำเนิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่กรุงศรีอยุธยา พระองค์ทรงเป็นบุตรของขุนพัฒน์สายทหารจีน และนางนกเอี้ยงสายทหารไทย ทรงเจริญพระชันษาในสมัยกรุงศรีอยุธยา และได้ศึกษาศิลปวิทยาตามแบบแผนประเพณีไทย ช่วงต้นพระชนชีพ พระเจ้าตากสินเข้ารับราชการในตำแหน่งเจ้าเมืองตากเมื่อยังเยาว์ และได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นพระยาวชิรปราการจากความสามารถในด้านการปกครองและการทหาร พระองค์มีบทบาทสำคัญในการป้องกันกรุงศรีอยุธยาจากการรุกรานของพม่าหลายครั้ง การเสียกรุงศรีอยุธยาและการกู้ชาติ เมื่อกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าครั้งที่สองในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พระเจ้าตากสินได้รวบรวมกองกำลังและทรัพย์สินจากทหารและประชาชน เพื่อกอบกู้เอกราช พระองค์นำทัพไปทางตะวันออกและตั้งมั่นที่จันทบุรี ก่อนยกทัพเข้าตีกรุงศรีอยุธยาอีกครั้ง และสามารถขับไล่พม่าออกจากแผ่นดินไทยได้ การสถาปนากรุงธนบุรี หลังจากกู้กรุงศรีอยุธยาคืนได้ พระเจ้าตากสินตัดสินพระทัยย้ายราชธานีมาอยู่ที่กรุงธนบุรี เนื่องจากกรุงศรีอยุธยาเสียหายหนักจากการศึก พระองค์ทรงพัฒนากรุงธนบุรีให้เป็นศูนย์กลางการปกครองและการค้า พระเจ้าตากสินยังส่งเสริมการศึกษาและศาสนาอย่างมากมาย โดยการฟื้นฟูวัดวาอารามที่ถูกทำลายในช่วงสงคราม ช่วงปลายพระชนชีพ ในช่วงปลายรัชกาล พระเจ้าตากสินต้องเผชิญกับปัญหาการกบฏภายในและความวุ่นวายทางการเมือง รวมถึงปัญหาทางการทหารกับพม่าที่กลับมารุกรานอีกครั้ง พระองค์พยายามปราบกบฏและรักษาความสงบเรียบร้อยในแผ่นดิน แต่ไม่สำเร็จในระยะยาว การสวรรคตและมรดก พระเจ้าตากสินถูกกบฏยึดอำนาจและถูกสำเร็จโทษในวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า โดยมีการสถาปนาราชวงศ์จักรีขึ้นมาปกครองแทน พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ทรงเป็นผู้ก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นราชธานีใหม่ พระเจ้าตากสินมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีบทบาทสำคัญในการกอบกู้เอกราชและฟื้นฟูประเทศ พระองค์ได้รับการยกย่องให้เป็นมหาราช และมีอนุสาวรีย์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงพระองค์ตามสถานที่ต่างๆ ทั่วประเทศ